I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget.
สวัสดีครับ พอดีมีพี่ที่เป็นนักสหภาพแรงงานท่านหนึ่งนะครับ อยากให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับเรื่อง อาคนที่อ้างหรือว่า ท้าทายว่า ใครที่ไม่ชอบหรือเกลียดรัฐบาลประยุทธ์นะครับ ก็อย่าไปรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ที่จะจ่าย เดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนนั่นแหละครับ อันนี้ผมเคยโพสต์นะครับไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับ อธิบายอย่างนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับ เงินที่จะนำมาช่วยเหลือเยียวยาที่ว่านั้นนะครับ ไม่ใช่เงินของรัฐบาลนะครับ ไม่ใช่เงินส่วนตัวของ คุณประยุทธ์ ไม่ใช่เงินส่วนตัวของรัฐมนตรีนะครับ บิดามารดาหรือว่าบรรพบุรุษของคุณประยุทธ์ หรือว่าบิดามารดาบรรพบุรุษของคุณ ของรัฐมนตรีทั้งหลายนะครับ ไม่ได้เสกเงินส่วนนี้มานะครับ แต่เป็นเงินที่มาจากภาษีของประชาชนนะครับ เป็นเงินที่พวกเราเราเราท่านๆเนี่ยนะครับ ร่วมกันจ่ายกันมานะครับ เอ่อ เงินภาษีนะครับที่ รัฐไทยเก็บเนี่ยนะครับ มีหลายประเภทนะครับ หลายคนอาจจะนึกว่ามีแต่ภาษีเงินได้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ภาษีเงินได้ก็ไม่ใช่ รายได้หลักนะครับของรัฐ นะครับ ภาษีที่ก้อนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ปีที่แล้วเกือบเกือบแปดแสนล้านนะครับ จากทั้งหมดสามล้านล้านนะครับ หรือว่าประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือภาษีที่เรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ หรือเรียกกันลำลองว่า แวต เนี่ยนะครับ ซึ่งเวลาเราไปซื้อของตามห้างร้านเนี่ยนะครับ ร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้นะครับ ไม่ว่ายาจกเศรษฐีนะครับ ต่างก็จ่าย จ่ายเท่ากันด้วยนะครับ ซื้อ น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งห่อนะครับ ไม่ว่าคุณเป็นใคร จ่ายแวตเท่ากันนะครับ แล้วก็ภาษีนี้เป็น ภาษีก้อนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศด้วยนะครับ นี่ยังไม่ต้องนับถึงภาษีอื่นที่เราต้องจ่ายนะครับ ซื้อบุหรี่หนึ่งซอง ซื้อเบียร์หนึ่งกระป๋องเนี่ยนะครับ ภาษีสรรพสามิตก็ต้องจ่ายนะครับ อันนี้ประเด็นแรกนะครับ เงินนี้ไม่ใช่เงินของรัฐบาลนะครับ เขาไม่ได้เก็บเฉพาะคนที่ชอบรัฐบาลนะครับคือถ้าเก็บภาษีเฉพาะคนที่ชอบรัฐบาลคนไม่ชอบเนี่ยไม่ต้องจ่ายเนี่ยก็อีกเรื่องนึงนะ แต่นี่ไม่ใช่นะครับเราต่างก็ต้องจ่าย นะครับมันไม่ใช่ของรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่เกี่ยวครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบรัฐบาลเพราะมันไม่ใช่ของรัฐบาลนะครับนั่นประเด็นหนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ เราใช้สิทธิ์ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของประเทศนะครับเราทุกคนเหมือนเจ้าของประเทศนะครับ รัฐบาลไม่ใช่เจ้าของประเทศนะครับ แต่คือประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะชอบไม่ชอบรัฐบาลไม่เกี่ยวนะครับรัฐบาลเป็นแค่คนที่เข้ามาบริหารนะครับจะเข้ามาถูกไม่ถูกด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับก็ไม่ใช่เจ้าของประเทศอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะชอบไม่ชอบ ไม่ใช่ประเด็น นะครับ ลองนึกถึงกองทุนหมู่บ้านหรือบัตรทองหรือบ้านเอื้อทรดูนะครับ เราไม่ชอบรัฐบาลที่ออกนโยบายนี้ขึ้นมานะครับ ถามว่าเราสิทธิ์ที่เราจะใช้ สิทธิ์เหล่านี้หายไปหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่มีใครอ้างนะครับ ว่าไม่ชอบรัฐบาลก็อย่าไปใช้บัตรทองสินะครับมันเป็นสิทธิ์ของเราในฐานะที่เราเป็นเจ้าของประเทศนะครับ ต่อให้เราไม่จ่ายภาษีนี่ต่อให้แล้วนะแต่จริงๆคือ แทบทุกคนนะครับต่างก็จ่ายนะครับแต่ต่อให้ไม่จ่าย เราก็มีสิทธิ์ใช้ นะครับในฐานะเราเป็นเจ้าของประเทศนะครับ ประเด็นที่สามนะครับ เอาเข้าจริงแล้ว เรานะครับคนที่ไม่ชอบรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยนะครับต่างหาก ที่ เรียกร้อง เงินประเภทนี้กันมานะครับพูดกันเยอะบ่นกันเยอะเรียกร้องกันมาเยอะ ตรงกันข้ามกับคนที่ชอบรัฐบาลนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเงียบๆไปแล้วนะครับเลิกสนทำเป็นเลิกสนใจการเมืองไปแล้วด้วยไงก็ไม่ทราบนะครับหรือบางคนก็เอาแต่เลียไข่รัฐบาลนะครับไม่ได้มีส่วนในการเรียกร้องนะครับ เราต่างหากที่ร่วมกันเรียกร้องขึ้นมานะคนที่ไม่ชอบรัฐบาลเนี่ยแหละครับ คำถามก็คือว่า แล้วทำไมเราถึงจะไม่มีสิทธิ์ใช้ในเมื่อเราเป็นคนเรียกร้อง นะครับ มันมันตลกนะครับเรียกร้องมาแต่ว่าพอได้มาแล้วดันบอกว่าอย่าใช้สินะครับไอคนที่ไม่ได้ร่วมเรียกร้องดันมาบอกว่าอย่าใช้สินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ